five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen ทู คุมมันนาน สิบสอง ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะ และเราอยู่กับ FutureMindset นะครับ หนังสือจากอาจารย์นพดลร่มโพธิ์นะครับ เอ่อ บทนี้เป็นบทที่ น่าสนใจตั้งแต่ชื่อบทแล้วว่าคุณกำลังจูงใจพนักงานด้วยเงินหรือเปล่านะฮะ คือคงคงจะปฏิเสธไม่ได้นะว่า คนที่ทำงานส่วนใหญ่ก็คงจะหวัง ผลตอบแทนเรื่องตัวเงิน นอกจากงานที่มันเป็นงานการกุศลจริงๆที่เรารู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าโอเคอันนี้เราไม่ได้ทำเพื่อที่จะหวังผลตอบแทนในรูปของตัวเงินต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยนะครับ แต่ว่างานส่วนใหญ่ที่เราทำอ่ะคือมันก็ต้องมี part ที่เราทำเลี้ยงชีพอยู่บ้างแหละเนาะคือเราก็คงไม่สามารถทำงานโดยที่ไม่รับผลตอบแทนอะไรได้เลยนะครับ และหลายคนก็น่าจะมีความเชื่อว่า ยิ่งใส่เงินเยอะ motivation มันต้องยิ่งเยอะตามใช่ไหม รวมถึงถ้าต้องเลือกระหว่างเงินกับผลตอบแทนอื่นๆที่ไม่ใช่เงิน คนส่วนใหญ่น่าจะเลือกเงินใช่ไหมนะครับ ใช่ไหมนะฮะนี่เป็นคำถามนะครับ มีงานวิจัยที่อาจารย์นพดลยกขึ้นมาเนี่ย น่าสนใจนะฮะ ในปี สองพันแปด มีนักวิจัยสองคนชื่อ Victoria Schaffer แล้วก็ Hal Arques ได้ทำการวิจัยนะครับ โดยให้ผู้เข้าร่วมวิจัยเลือกระหว่างการได้รับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ กับของขวัญที่มีมูลค่าเท่ากัน เงิน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนี่ก็ไม่น้อยนะครับ ประมาณเกือบ ห้าหมื่น บาทนะฮะ ผลปรากฏว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลือกรับเงิน โอเคไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าเงินมีความยืดหยุ่นมากกว่านะฮะคุณรับเงินมาเสร็จแล้วคุณเอาไปซื้อของที่คุณอยากได้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าได้เป็นของขวัญเนี่ยจะแลกเป็นเงินทำได้ยากกว่า และปกติก็แลกได้ไม่เท่ามูลค่าของของนั้นด้วยซ้ำถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็น หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญสมมุติว่า อ่าเป็น iPhone แล้วกันเนาะ iPhone นี่ก็น่าจะเครื่องประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนี่แหละมั้งนะ iPhone รุ่นความจุเยอะๆแพงๆหน่อยนะสิบสอง Pro Max เนี่ยผมว่า หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญมีได้นะฮะ เอ่อเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญกับ iPhone หนึ่งเครื่องนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเท่ากันเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เลือกเงินสดเนาะโอเคเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้อยากได้ iPhone แต่มันไม่ได้จบลงแค่นั้นนะครับหลังจากนั้นก็ได้มีการสอบถามระหว่างคนที่ได้รับเงิน กับคนที่ได้รับของขวัญว่าใครพึงพอใจมากกว่ากันนะครับ ผลปรากฏว่า คนที่ได้รับของขวัญกลับมีความพึงพอใจมากกว่าคนที่ได้รับเงิน แปลกไหมครับ ตอนแรกเนี่ยคนเลือกที่จะรับเงินมากกว่านะฮะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะเลือกที่จะรับเงินนะครับ แต่สุดท้าย คนที่มีความพึงพอใจมากกว่ากลับเป็นคนที่เลือกของขวัญไปซะงั้น อ่ะเราพอสตรงนี้ไว้ก่อนนะ มาดูอีกงานวิจัยหนึ่งที่อินเดียนะครับนักวิจัยเลือกทำการทดลองในหมู่บ้านที่มีคนยากจนอยู่เยอะนะครับโดยที่ให้ผู้เข้าทดลองเนี่ยเล่นเกมหกเกม ในแต่ละเกมถ้าใครเล่นได้คะแนนเยอะ ก็จะได้รับเงินรางวัลไป ถ้าได้คะแนนน้อยก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับ เขาแบ่งคนออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งได้รับเงินรางวัลน้อยคือสี่รูปีนะครับก็โอ้เรียกว่าน้อยมากนะฮะ กลุ่มที่สองได้รับรางวัลสี่ร้อยรูปีนะฮะเริ่มเยอะแล้วนะครับก็สามารถไปจับจ่ายใช้สอยอะไรได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยได้รับเงินรางวัลเป็นจำนวนอยู่ระหว่างกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองก็คือระหว่างสี่รูปีกับสี่ร้อยรูปีนั่นเองนะครับ ท่านคิดว่าใครจะทำคะแนนในการเล่นเกมได้ดีกว่ากัน นะฮะ คือถ้าคิดแบบเร็วๆต้องบอกว่าเอ้ยก็ต้องไอ้กลุ่มที่ได้เยอะสุดนะถูกไหมฮะปรากฏว่าไม่ใช่ครับผมกลายเป็นว่ากลุ่มที่ได้เงินรางวัลน้อยกับปานกลางกับทำคะแนนได้ใกล้เคียงกัน แต่กลุ่มที่ได้เงินเยอะที่สุดกลับทำผลงานได้ต่ำที่สุดถามว่าเพราะอะไร ก็ต้องบอกว่าการที่เงินรางวัลมันสูงเนี่ยนะครับทำให้เกิดความเครียดฮะ คือพอมันเริ่มเยอะมันเริ่มเครียดทำให้คนเล่นผิดเยอะมาก ถ้าใครชอบฟุตบอลเนี่ยหลายครั้ง เราจะเห็นนักฟุตบอลที่ย้ายทีมด้วยค่าตัวแพงระดับโลกก็มีผลงานตกต่ำนะฮะ สาเหตุหนึ่งเขาก็ว่ากันว่ามันเป็นจากเรื่องนี้แหละครับเพราะว่าโอ้โหทีมซื้อมาสองร้อยล้านปอนด์นี้นะมันเครียดมันกดดันทุกคนต้อง expect ว่าเราจะเล่นได้ดีมันก็เลยเครียดก็เลยเล่นได้ไม่ดีไปเลย มาดูอีกงานวิจัยหนึ่งนะครับอันนี้ทำโดยบริษัท Goodyear นะฮะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เนี่ยนะครับ Goodyear เขาอยากเพิ่มยอดขายเขาก็เลยทำการทดลองเพราะต้องการรู้ว่าผลตอบแทนทางการเงินจะช่วยจูงใจพนักงานหรือไม่ อันนี้น่าจะใกล้เคียงบริบทขององค์กรทั่วไปมากที่สุดนะครับในการทดลองนี้บริษัทได้แบ่งพนักงานออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งได้รับเงินโบนัสหากทำยอดขายได้เพิ่มขึ้นส่วนกลุ่มที่สองจะได้รับรางวัลอื่นๆที่ไม่ใช่เงินนะครับอาจจะเป็นทริปท่องเที่ยวหรือว่าเป็นของขวัญต่างๆผลปรากฏว่าทั้งสองกลุ่มทำยอดขายได้มากขึ้นซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไรแต่ที่น่าสนใจก็คือกลุ่มที่ได้รางวัลที่ ไม่ใช่เงินนะฮะเป็นของขวัญเป็นทริปเป็นอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะ ทำยอดขายเพิ่มขึ้นได้สูงกว่ากลุ่มที่ได้รับรางวัลเป็นเงินถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับเขาก็สรุปว่ารางวัลที่ไม่ใช่เงินมักทำให้เกิดความรู้สึกเชื่อมโยงกับองค์กรได้ดีกว่า คือเป็นเหมือนกับคนคุ้นเคย นะฮะมากกว่าการให้รางวัลเป็นเงินจำตอนที่เราพูดถึงเรื่องของขวัญเป็นกับเงินได้นะฮะก่อนหน้านี้สัก สามสี่ episode เนี่ย คือเวลาให้เป็นเงินมันเป็น transactional อ่ะมันเหมือนการซื้อขายกันมากกว่านะครับ คำถามก็คือว่ามันเกิดขึ้นเฉพาะที่นี่หรือเปล่านะฮะคำตอบก็คือไม่ใช่เพราะว่าในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยก็มีนักวิจัยอีกสามท่านนำโดยคุณแดนอาเรียลี่อีกแล้วอาจารย์แดนทำงานวิจัยพวกนี้เยอะมากนะครับอีกท่านหนึ่งชื่อเลดบอชเมลกับกายฮอกแมนนะฮะทำการทดลองในโรงงานผลิตชิปคอมพิวเตอร์ โดยวัดผลงานของพนักงานในภาวะปกติก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ประกาศให้รางวัลพนักงานหากทำผลงานได้มากขึ้นโดยมีรางวัลมีทั้งเงินสดคูปองกินพิซซ่าฟรีจดหมายชื่นชมอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ แล้วก็เป็นไปตามคาดครับรางวัลเหล่านี้ทำให้พนักงานทำงานได้ดีขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่น่าสนใจคือจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากบริษัทหยุดให้รางวัลเหล่านี้ คนที่ได้รางวัลเป็นคูปองกินพิซซ่ากับทำผลงานลดลงจนกลับมาเท่ากับระดับเดิมที่เขาเคยทำได้ แต่คนที่ได้รางวัลเป็นเงินกับทำผลงานได้ต่ำกว่าเดิมนะฮะถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพราะพอเขาไม่ได้เงินที่เคยได้ทำให้เขามีแรงจูงใจลดลงอย่างมาก แต่สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นกับรางวัลที่ไม่ใช่เงินเพราะรางวัลประเภทนี้เหมือนการตอบแทนน้ำใจมากกว่าการจ้างให้ทำนะฮะ ยังมีตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็นนักวิจัยในเยอรมันนะฮะให้ผู้เข้าร่วมวิจัยกรอกข้อมูลลงคอมพิวเตอร์ติดต่อกันสามชั่วโมงนะฮะนานมากเลยนะครับสามชั่วโมง จะได้รับค่าจ้างสิบสองยูโรต่อชั่วโมงนะครับกลุ่มที่หนึ่งได้ค่าจ้างอย่างเดียวกลุ่มที่สองได้ค่าจ้างและโบนัสเป็นเงินเจ็ดยูโรกลุ่มที่สามได้ค่าจ้างและของรางวัลที่มีมูลค่าเจ็ดยูโรกลุ่มที่สี่ได้ค่าจ้างและให้เลือกระหว่างโบนัสเป็นเงินเจ็ดยูโรหรือของรางวัลที่มีมูลค่าเจ็ดยูโรกลุ่มที่ห้าได้ค่าจ้างและได้เงินเจ็ดยูโรที่พับเป็นรูปต่างๆอย่างสวยงาม เอาเป็นว่ากลุ่มที่สองถึงห้าเนี่ยได้รับของมูลค่าเท่ากันแต่ผลปรากฏว่ายังไงรู้ไหมฮะ กลุ่มที่สาม สี่ ห้าเนี่ยกรอกข้อมูลได้มากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย แต่กลุ่มที่สองที่ได้โบนัสเป็นเงินกลับทำได้ไม่แตกต่างจากกลุ่มที่หนึ่งซึ่งไม่ได้รับอะไรพิเศษเลย เหตุผลก็คือว่าเมื่อให้รางวัลที่ไม่ใช่เงินนะครับจริงๆแล้วกลุ่มสุดท้ายก็รางวัลก็เป็นเงินนะครับแต่ว่าเมื่อมันถูกพับเป็นรูปต่างๆที่สวยงามนึกถึงโอริกามิสวยๆเนี่ยนะครับมันทำให้ดูเหมือนเป็นรางวัลที่ไม่ใช่เงินนะครับ ทำให้เหมือนเป็นการตอบแทนน้ำใจมากกว่าการให้เงิน นะฮะการให้เงินเหมือนเป็นการจ้างให้ทำนะฮะ ตัวอย่างสุดท้ายนะฮะย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับมาร์ค ลิปเปอร์กับเดวิดกรีนได้ทำการวิจัยโดยดูว่าเด็กแต่ละคนชอบวาดรูปมากแค่ไหนนะครับ พวกเขาแบ่งเด็กออกเป็นสามกลุ่มและบอกกับเด็กกลุ่มที่หนึ่งว่าถ้าวาดเสร็จแล้วจะให้รางวัลเป็นโบนัสนะฮะ กลุ่มที่สองไม่บอกเด็ก เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วเขาให้รางวัลแบบเดียวกันส่วนกลุ่มที่สามพวกเขาไม่ให้อะไรเลย พอเด็กทั้งสามกลุ่มทำเสร็จพวกเขาก็ให้อาสาสมัครมาให้คะแนนการวาดรูปของเด็กเหล่านั้น และหลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์อาสาสมัครก็ติดตามและสังเกตว่าเด็กเหล่านั้นยังคงใช้เวลากับการวาดรูปหรือไม่นะฮะ ผลปรากฏว่ากลุ่มที่สองและสามซึ่งเป็นกลุ่มที่วาดรูปโดยไม่รู้ว่าจะได้รางวัลอะไรเลยเนี่ยนะครับ กับวาดรูปได้ดีกว่ากลุ่มที่หนึ่งซึ่งคาดว่าจะได้รางวัลนอกจากนั้นกลุ่มที่สองกับสามยังคงใช้เวลาว่างในสัปดาห์ต่อมาวาดรูป มากกว่ากลุ่มที่คาดหวังจะได้รางวัลอีกด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าพอรางวัลมาล่อแล้วเนี่ยการวาดรูปก็เหมือนกับเป็นงานที่ต้องทำเพื่อแลกเปลี่ยน ในขณะที่เมื่อไม่มีรางวัล การวาดรูปทำเพื่อความพึงพอใจล้วนๆนะฮะ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นแรงจูงใจภายในก็ได้บทนี้ยาวนิดนึงแต่ผมคิดว่ามีประโยชน์ทีเดียวเพราะอาจารย์อ้างงานวิจัยหลายชิ้นมากที่แสดงให้เห็นว่าเวลาเราจะท้าสร้าง motivation ในองค์กรเนี่ยต้องคิดดีๆนะว่าบางทีเงินเนี่ยอาจจะไม่ส่งผลอะไรเลยหรือในบางกรณีเงินส่งผลติดลบซะด้วยซ้ำนะฮะ คือ ถ้าทำทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปหมดเนี่ยว่างั้นเถอะนะฮะอาจจะกลายเป็นว่าส่งผลตรงกันข้ามด้วยซ้ำนะฮะ ก่อนจะให้เงินใครนะฮะลองพิจารณารางวัลที่ไม่ใช่ตัวเงินดูบ้างนะครับ Google Twitter หรือบริษัทหลายบริษัทชั้นนำทั่วโลกก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะครับ Future Mindset ก็คือว่าอย่าคิดว่าเงินเป็นสิ่งเดียวที่จูงใจพนักงานได้หลายๆครั้งมันอาจจะไม่ส่งผลอะไรเลยในบางครั้งมันส่งผลทางตรงกันข้ามกับความตั้งใจซะด้วยซ้ำขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู